แรงมากๆค่ะคุณผู้ชม องค์กร Miss Universe Mexico นะคะออกแถลงการตอบโต้กรณีที่ฟาติมาบอสค่ะ ถูกตำหนิอย่างรุนแรงกลางที่ประชุมในประเทศไทย ชี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติและก็ยอมรับไม่ได้ ย้ำเวทีนี้นะคะสร้างขึ้นเพื่อยกย่องไม่ใช่เหยียบย่ำผู้หญิง แถมล่าสุดนะคะ ND เม็กซิโกเสริมทัพได้โพสต์สตอรี่ด่าแรงพร้อมแท็กสตอรี่ถึงบอสณวัฒน์ฟาดคุณไม่ใช่ตัวแทนองค์กร Miss Universe ค่ะ เรียกได้ว่าเกิดดราม่าขึ้นอย่างไม่มีพักเลยทีเดียวนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe 2025 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้ปรากฏภาพตำรวจเนี่ยบุกรวบทีมงาน Miss Universe นะคะหลังจากที่ราอูลโรชาคันตู นักธุรกิจชาวเม็กซิโก เป็นหนึ่งในเจ้าของรวมองค์กร Miss Universe MUO ให้ผู้ประกวดนะคะถ่ายโปรโมทคาสิโนออนไลน์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผิดกฎหมายในไทยค่ะ ก่อนที่ต่อมานะคะวันนี้ค่ะ 4 พฤศจิกายนนะคะดราม่าก็เกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ MUO นะคะออกประกาศยืนยันจะเก็บคะแนนประเมินจาก 4 ส่วนเท่านั้น คือการสัมภาษณ์ส่วนตัวในห้องดำ รอบชุดประจำชาติ รอบชุดราตรีและรอบชุดว่ายน้ำ พร้อมย้ำว่าจะไม่มีผู้เข้าแข่งขันคนใดได้รับสิทธิพิเศษใดๆค่ะ แต่ประกาศดังกล่าวนะคะดูเหมือนจะสร้างความไม่พอใจแก่บอสณวัฒน์อิสรไกรศีลซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe 2025 ที่มองว่ากิจกรรมระหว่างการเก็บตัวในไทยก็มีความสำคัญนะคะและควรรวมคะแนนจากช่วงเก็บตัวด้วย ซึ่งก่อนที่จะมีการมอบสายสะพายก็พบว่าทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะมีการไลฟ์พูดทำนองว่าเด็กหลายคนเนี่ยไม่ยอมทำงาน เด็กขี้เกียจมากนะคะเพราะเด็กกลัวราอูลกลัวว่าจะตกรอบถ้าให้ความร่วมมือกับประเทศเจ้าบ้าน เดี๋ยววันนี้จะมีการสังคายนาถ้าใครไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่ต้องให้สายสะพาย เชิญกลับบ้านไปเลย ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่ให้ถ่าย ให้โปรโมทอะไรเนี่ยก็ไม่โปรโมทแล้ว นี่คือสิ่งที่เลวที่สุดของการทำงาน
ไลฟ์อยู่โอเคสนุก
สนุกมากเลยเนาะ
เออ
มันเป็นสีสัน
เหรอ
พี่บูสวัสดีค่ะ
สีสันมันเลยไปถึงโรงพักเลย <laughs> ไปสีกากีเลยนะ จะบ้าตายนี่ยังไม่จบเดี๋ยวใครดูนะเดี๋ยวใครดูพี่ เด็กหลายคนไม่ยอมทำงาน ตอนนี้เด็กขี้เกียจมากไม่ยอมทำงานคุณผู้ชม เพราะว่าเด็กอ่ะ กลัวคุณราอู กลัวที่ประกาศ บอกว่าฉันกลัวว่าเดี๋ยวฉันจะตกรอบถ้าฉันให้ความร่วมมือกับประเทศเจ้าภาพ นี่มันตรรกะอะไรวะ เดี๋ยววันนี้จะมีการสังคายนา ก่อนการ sash ceremony ถ้าใครไม่ให้ความร่วมมือไม่ต้องให้ใส่สะพาย เชิญกลับบ้าน เชิญกลับบ้านไปเลย
พวกแกอย่าดื้อกับบอสเข้าใจไหม
ไม่ คือมันจะบ้าเหรอ มันจะบ้าเหรอ ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่ให้ถ่าย ให้โปรโมทอะไรก็แบบไม่อยากโปรโมทละ
ค่ะ
เนี่ย นี่คือสิ่งที่เลวที่สุดของการทำงาน
Thank you.
เดี๋ยวจะถามเรียงตัวเลย คนไหนไม่อยากถ่ายคลิป ไม่อยากทำกิจกรรมยกมือขึ้น เชิญเดินออกไปนอกห้องได้เลย แล้วไปเอาพาสปอร์ตแล้วกลับบ้านตัวเองไปเลย I don't care เนอะ เราก็ต้องอย่างนี้แหละ
พี่แชมป์ตาบวมหมดแล้ว
ไม่มี คือสันดานไม่มีความเคารพเนี่ย นึกว่ามีเฉพาะองค์กรอย่างเดียว ระบาดมาถึงผู้เข้าประกวด เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน เนอะ มันเลยทำให้นางงามไม่ค่อยเคารพ ไม่ค่อยเคารพ
มัน
เหตุ
ค่ะ
ไม่ใช่คือต่างคนต่างงง
Position มัน
ในคำสั่งของคุณเม็กซิโก บ้าๆบอๆทำงานไม่เป็นแล้วมีเอฟเฟกต์กับคนอื่น แย่จัง
เขาลืมไปหรือเปล่าว่าเขามาขอให้เราจัดนะ
เออเขาลืมไปว่าเขามาขอให้เราจัดถูกพูดถูกแล้วเราเสียเงินด้วย
เรามีแต่เราจ่ายนะ
เออ
เราจ่ายไปตั้งเท่าไหร่แล้วในบัญชีอ่ะเขามาขอให้เราทำนะ
แต่ก็เขาทำเหมือนเราเป็นอะไรอะเราเป็นทาสเขาอะเขาไปทำให้เด็กเป็นอย่างนี้หมดเลย
เขายังไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะมีแต่เรา
เขายังไม่ได้จ่ายสักบาทเขาจ่ายแล้วล่ะ
จากนั้นนะก็จะเห็นได้ว่าบอสณวัฒน์นะคะรู้สึกเหมือนว่าทีมงานของเม็กซิโกค่ะก็ไม่ให้ความร่วมมือกับทีมคอนเทนต์นะคะของเจ้าภาพในการโปรโมตต่างๆ ซึ่งก่อนพิธีมอบสายสะพายจะเริ่มขึ้นนะคะบอสณวัฒน์ค่ะมีการตั้งคำถามว่ามีใครบอกกับทีมงานว่าจะไม่ทำไม่ให้ความร่วมมือบ้างไหมได้ข่าวว่ามี 20 ประเทศพร้อมจี้ถามไปยังนางงามเม็กซิโกนะคะนางงามเม็กซิโกค่ะก็พยายามอธิบายแต่บางส่วนมองว่าบอสเนี่ยไม่ยอมเปิดช่องให้เขาอธิบายค่ะการพูดคุยจึงกลายเป็นเหมือนการโต้เถียงกันแถมฝั่งบอสนะคะยังมีการเรียกการ์ดเนี่ยมาด้วยทำให้นางงามคนอื่นเนี่ยส่งเสียงประท้วงค่ะสุดท้ายนะคะจะเห็นได้ว่านางงามเม็กซิโกค่ะก็เดินร้องไห้ออกจากห้องไปซึ่งฝั่งตัวแทนนางงามนะคะอย่างวิกตอเรียมิสยูนิเวิร์ส 2024 ก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่บอสทำค่ะและมีการเดินออกไปด้วยนะคะทำให้นางงามคนอื่นๆที่ไม่โอเคตัดสินใจลุกเดินออกไปรวมถึงบางส่วนเนี่ยพยายามที่จะตามกลับมาบางคนก็ยืนงงค่ะ
No, listen, listen. You must listen to me, and then when I ask you, you ask.
Stop. Stop. เก็บ security ปิดประตู Stop. Sit down. If anyone want continue the contest, sit down. If you step out, the rest of the girl continue. If anyone want continue. Yes, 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 talk, talk, you can talk.
We can fix this. We can bring her back.
Yes, yes. You see, the one girl is a problem.
We're having such a great time in Thailand. This is such a great place. We're doing everything right. Let's get
Okay, so I will inform you one thing that
ต่อมานะคะนางงามเม็กซิโกค่ะก็มีการให้สัมภาษณ์หลังเดินออกจากห้องในทำนองที่ว่าเธอรักประเทศไทย เธอเคารพคนไทย และคิดว่าคนไทยเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนั้นไม่ใช่การเคารพกันเลย เขานั่นก็คือหมายถึงบอสณวัฒน์นะคะบอกว่าเธอเนี่ยโง่ เพียงเพราะว่าเขาเนี่ยมีปัญหากับองค์กรนางงามจักรวาล ซึ่งเธอคิดว่าไม่ยุติธรรมเลยค่ะเธอมาที่นี่นะคะเธอไม่ได้มีปัญหากับใคร เธอพยายามทำดีที่สุด แต่เขาบอกให้เธอเงียบ เธอคิดว่าทั้งโลกเนี่ยควรได้เห็น เพราะเป็นผู้หญิงที่มีพลัง นี่คือสถานที่สำหรับเสียงของเรา ซึ่งไม่มีใครสามารถเงียบเสียงของเราได้ ไม่มีใครเคยทำแบบนี้กับเธอเลย สิ่งที่เขาทำกับเธอเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยมีปัญหา นั่นไม่โอเคเลย
As a country, you have all my respect. I truly love Thailand. I respect all of you. I think that you are amazing people. But what just your director did is not respectful. He called me dumb because he had problems with the organization. And I think that's not fair because I'm here and I do everything okay. I don't mess with anyone. I just try to be kind. I'm trying to give my best. And he just shot me and he just said to me and shut up and a lot of different things. And I think that the world needs to see this because we are empowered women and this is a platform for our voice. And no one can shut our voice and no one will do that to me. And I don't have a problem with any one of you. I deeply, you have my respect and I love your country. But the way that he treats me without any reason, just because he has problems, that is not okay. And I hope that everyone at home, every woman, doesn't matter if you have a big dream, if you have a crown, if that's take away your dignity, you need to go. Thank you.
อย่างไรก็ตามนะคะก็มีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยมองในอีกมุมนะคะ ชี้ว่าต้นเหตุนะคะเกิดจากการที่ฝั่งนั้นเนี่ยไม่ยอมทำตามกิจกรรมที่เจ้าภาพเนี่ยจัดไว้ และยังมีการโปรโมทเกี่ยวกับการพนันนะคะ แถมตอนถ่ายคลิปสปอนเซอร์ 20 คนเนี่ยก็เลือกทำเฉพาะฝั่งลาติน สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะจึงถูกมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าภาพนั่นเองค่ะด้านวิกตอเรียมิสยูนิเวิร์ส 2024 นะคะก็ออกมาฟาดบอสณวัฒน์นะคะมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติเหยียบย่ำสิทธิสตรีนั่นเอง
We have respect for everyone, but this is not how things can be handled. To trash another girl is beyond disrespectful, and it's nothing I as a person can stand into. That's why I'm taking my call and I'm going.
นอกจากนี้นะคะวิกตอเรียค่ะมิสยูนิเวิร์ส 2024 นะคะมีการโพสต์สตอรี่ค่ะเป็นรูปรวมตัวนะคะของมิสยูนิเวิร์สหลายประเทศทั่วโลก พร้อมแคปชั่นนี่คือพลังของผู้หญิง นี่คือ sisterhood ตลอดกาลและตลอดไป และที่แรงสุดๆนะคะก็คือวิกตอเรียมีการ unfollow นะคะบอสณวัฒน์เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ รวมไปถึงองค์กร Miss Universe Mexico นะคะก็มีการออกมาแถลงแสดงจุดยืนอย่างเป็นทางการ โดยระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ ไม่มีผู้หญิงคนใดควรถูกหมิ่น หรือถูกทำให้อับอาย ไม่ว่าจะอยู่บนเวทีใดก็ตาม และแถลงการนะคะยังย้ำถึงค่านิยมหลักของ Miss Universe ว่าเรายึดมั่นในความเคารพศักดิ์ศรีและการเสริมพลังให้ผู้หญิง เวทีนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อแบ่งแยกหรือเหยียบย่ำแต่เพื่อยกย่องผู้หญิงและมอบเสียงให้พวกเธอในสังคม องค์กรนะคะยังระบุเพิ่มเติมค่ะว่าพฤติกรรมของบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับองค์กร Miss Universe นะคะไม่ได้เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณแห่งความเคารพและความเป็นหนึ่งเดียวที่เราเนี่ยปกป้อง พร้อมส่งกำลังใจถึงฟาติมานะคะโดยระบุว่าวันนี้และตลอดไปเม็กซิโกอยู่เคียงข้างคุณฟาติมาพลังความสง่างามและน้ำเสียงของคุณคือสิ่งที่สะท้อนความเป็นที่สุดของชาติเรา แถมเรื่องราวนะคะยิ่งเดือดเข้าไปอีกค่ะ เมื่อ ND เม็กซิโกนะคะได้มีการโพสต์สตอรี่นะคะด่าแรงและแท็กสตอรี่นะคะถึงบอสณวัฒน์อีกด้วยโดยสตอรี่แรกนะคะมีการแท็กบอสณวัฒน์ค่ะพร้อมฟาดว่าบอสเนี่ยเพิ่งแสดงพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติต่อฟาติมาอย่างให้อภัยไม่ได้ และพวกเราเนี่ยจะไม่มีทางยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นค่ะ ส่วนสตอรี่ที่2นะคะฟาดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับเม็กซิโกเท่านั้น แต่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงลาตินของเราและก็ผู้หญิงทั่วโลกที่เข้าร่วมประกวดบนเวทีที่มีคลาสมีคุณค่าและขอบคุณวิกตอเรียสำหรับการสนับสนุนของคุณและมีศีลธรรม และมีการแท็กไปหาบอสณวัฒน์นะคะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวแทนขององค์กร Miss Universe ค่ะโอ้ยคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าคำนี้เนี่ยแรงมากๆค่ะ จากดราม่าที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะทางองค์กร Miss Universe MUO ค่ะก็มีการออกมาแถลงการยืนยันความมุ่งมั่นในการทำงานใกล้ชิดกับฝั่งเจ้าภาพนะคะพร้อมย้ำนะคะว่ากิจกรรมและกำหนดการทั้งหมดจะดำเนินต่อไปตามแผนที่วางไว้ โดยได้รับความร่วมมือนะคะอย่างเต็มที่จากประเทศเจ้าบ้านและองค์กร Miss Grand International MGI ค่ะซึ่งทางด้านบอสณวัฒน์ก็มีการแชร์แถลงการดังกล่าวพร้อมระบุว่าเพิ่งประชุมกับ MUO จากเม็กซิโกเสร็จขอบคุณมากที่เข้าใจและให้ความร่วมมือค่ะ ก็ไม่รู้ว่ากองประกวดในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีดราม่าอะไรผุดขึ้นมาอีกไหมนะคะ เพราะที่ผ่านมา 3 วันนะคะบอกได้เลยว่าแฟนนางงามเนี่ยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยทีเดียวค่ะ แทบจะเป็นไบโพล่ากันเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดวันนี้นะคะก็เหมือนว่าบอสณวัฒน์เนี่ยจะออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น บอกได้เลยว่าทาง TOPDARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA และเพจ Facebook Top DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย